นี่เด้ชีวิตดรอปละ
ว้าวมีหลายแล้วไปละรถกูมาแล้ว
ขายขึ้นติเรื่องไหนเก็บไหม
ขายขึ้นตัว ซื้อมอเตอร์ไซค์ตามมาเด้อไม่ได้คันละ200นึงขายขึ้นก็ได้
<laughs>
ใส่การคิวบอกอะ
เดี๋ยวขายก่อน
เอามา
งั้นไปคิวบอกก่อนเด้อ
ลงมาเนี่ยลงมาเนี่ย
อิหยัง
เอาไปโหลดไปไปโหลดไปโหลดเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
เจอกันคิวบอกเด้อ
ซื้อรถ เออซื้อรถก่อน
ซื้อมอไซค์มาก็ได้
แล้วซื้อมอเตอร์ไซค์แหละ
โอ้ยบอกให้ซื้อมอไซค์ยังวะคือบ่ซื้อมอไซค์เด้
เออตัดหน้าประตู เอาก็ซื้อมอไซค์อยู่ แม่กูละศูนย์นะ
บอกให้ซื้อมอไซค์ยังวะ
ซื้อเร็วๆ
ซื้อมอไซค์แล้วโอ้ย
คันบ่ซื้อก็ตาย
ไป
เร็วๆ อย่าให้กูสูนนะ
ภาษาไทยแอดวานซ์นี่เลยวะ
อะไรนะเขาสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์กูจำไม่ถูก เฮ็ดแม่กูไม่เคยเข้าเรียนภาษาไทยเลย
จำไปทำไมครับจำไปทำไมคุณจำไปทำไม
ใช่ครับผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับในการใช้ชีวิต
มันไม่มีประโยชน์เลยครับผมว่าจำเรื่องวิทยาศาสตร์กับ ผมว่าจำเรื่อง science กับ math นี้มีประโยชน์กว่าครับคุณจะจำทำไมครับภาษาไทย
ใจแอนคืออะไรวะกูยังไม่รู้จักเลย
เฮ้
science ครับ science
นั่นคือวิทยาศาสตร์
อ๋อไซแอนไอสัตว์กูตกอังกฤษ
โอ
นี่ลอดช่องสมุนกอยเทบอ
้ ภาษาสวัสดิการอะ ภาษาอะไร
นี่ปาดซ้าย
เฮ้ย ปิวกันนะว่ะกู
<laughs> อยู่ตกรถเด้อคนดังข้างหลังอะระวังเด้อ
จับอยู่จับเบาะอยู่เห็นป่ะ
นี่จับแน่นๆจับแน่นๆ ไอ้วิบากคาวาซากิตัวนี้มันแรง
เอาตายกูตายกูตายกูตาย
บ่ตายดอก
เฮ้ยเอียด
บ่ตายยังว่าบ่ตาย
เฮ้ยเอียด
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้วนอ่า
วนถึงใดเนี่ย
มันน่าจะมีปุ่มกด C I X C X C นะแบบกดกระโดดอะเล่นเล่นนี้อยู่อะ
นี่แหละว่าต้อง
อ้าว
<laughs> advance แล้วมอเตอร์ไซค์อะ
เอาขับมอเตอร์ไซค์แอดวานซ์เลยดิ
ไอ้เหี้ยเสียงไกลมาแต่ไสวะเป็นตาตายแท้
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว ไกลไกลไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกลไกลไกล
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยติดบักติดบักติดบัก
กูอยากได้ไกลอยากได้ไกลไกลใส่วะ
ใส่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  ใส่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 
ตัวเหี้ยกินไก่ว่ะ
ไกล ยิงไก่ขอยิงไม่เคยยิง
ตัวเหี้ยที่เนี่ยไก่กันกิน
ยิงไกลแต่นี่โอ้ย
ไก่ ไก่ไอ้เหี้ยไก่
เดี๋ยวก็เป็นเก่าดอก
โอบ
ที่ถึงบังเกอร์นี่ถึงแดเลย
ยังอยู่สะพานอยู่เลย
น้ำแดงสภาพไอ้ข้ามไปนั่นน่ะ
เอ้ย
ไม่บอก
ไม่บอกเขินไม่เบิร์นเหม็น
เฮ้ยแม่งเอ้ยกูละศูนย์
ก็ไม่บอกไง
เออหูแล้ว ต้องจักบอกสองสามเที่ยหาป้าป๋ามนติ
เหี้ย อยู่สะพาน
ก็ไม่บอก
ครับ
ใส่แหน่
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
บังเกิดเดี๋ยวเบิ่งบังเกิดกันบังเกิดอยู่หม้องไหน
บังเกอร์
ตรงเงาเลยตรงเงาเลย
แซดสองอะ ตรงน้ำหา
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ไปแล้วจ้า
โอ้ยลืมตัวออกตัวกับเพื่อนเลย เอาเฮ้ยกูติดบั๊กกูติดเอ็ดเอากูติดบั๊กกูติดบั๊ก
ไปไป
มันติดบั๊กมุมกล้องอะ
เอ้ยเบียดยังกองบักไอ้เหี้ยกองบัก
เออแม่นว่าเป็นคือกันนะ
เบียดแล้วกองบัก
เฮ้ยเชี่ย
ติดตามกันบ่เนาะ
เหี้ยรถกูยางแล้ว
เอ้ยคือซาแท้
จมเหมียงละ
มีม
ยัง
ระเบิดดิ
บ่บ่บ่ เป็นตาไปหอดปะเนาะนี่นะรถจีห่างล่ะ
หอดอยู่หอดอยู่
30%แล้วเนี่ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยต้องไป มาหับแน่
เอ้าแม่งเลยผิดทางผิดทางผิดทาง
ครับดิ
รถห้างเฮ้ยบ่ต้องดักแต่ซื้อรถใหม่ไปก็ได้ อย่าเฝ้าเขา
ไม่กล้าเอากอนักวะ
เฝ้าเขาคิวบอกเลยดีกว่า
ไม่
เป็นคิวบอกวะนี่
เฮ้ยอย่าเฝ้าอย่า
เดี๋ยวบอกกอนักอะ
เอียงก่อเตะ
กอนักกอนักดอกดอกเพื่อน
ฮะ
ชีวิตระเบิด
เอ้า
อ๋อให้เหรอ
บังเกอร์เปิด เอ้าบังเกอร์หลังคือเปิดอ่ะ
เปิดให้มันหัน
อ๋อเปิดเองเตี่ย
อืมผีระเบิดอยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋อมันบ่แม่นการคิวบอกเตี่ย
ครับคิวบอก คิวบอกอยู่ปุ่มนี่
เอ้าเต้ให้เกาะใหญ่ลืมดูเลย งั้นกูทิ้งแล้วกัน
ไปไปไป เอาเบิดเตี่ย
เขาเบิดละ ตึงพอดปะล่ะ
อย่ายิง แทงนะ
อย่ายิงอ่ะ
เออมีอยู่ เจลงอยู่แล้ว
มา ไป
อ่ะสามราชควาจี้
มาไม่ ไป
เอาเก่งวะ มีเก่งกี่ดีอยู่
ว่า เบิ่งดาบมันค่อยมีแห้งไผ
Welcome to the Kill Box. If you're wondering why that's the name of the show,
เต้ใครป่ะ
well, I'm sure you'll find out.
ว่าใครใคร โหลด มันเอาสกิลมา
Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can.
บ่ตึง แต่ก่อนตึง อยู่ดอก
One wrong step, though, and you better start running.
อันนี้มันมีสกิลแล้ว ตอนนี้คือยังไงคือโง่ล่ะ
It's a kill box, not a gift box.
ลองกำแพง เฮ้ย
Hmm,
ไป
I see that there are a
ดับ แล้ว
โอ้ไม่ พลาดว่ะวันนี้เจ๋ว
few of you here.
เจ๋ว
We wouldn't want that to get boring,
<coughs>
right, audience?
เดี๋ยวก็อีกไม่นาน
So let's make it
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
more fun,
ทุกของแล้ว จ้า
shall we?
เอ้าใครเอาแนวส่งปืนกูไป
ผมพี่เอาไปพี่ขอโทษเดี๋ยวเอาเวลาเดี๋ยวเอาซื้อไหน
อืม บ่บ่บ่ นึกว่าบักนึกว่าบัก
เอาเกมคีรีบ่เอาเกมคีรีบ่
อ๋อบ่ ชอบกางเกงนอนตนโต
โอ้ชิบหายแล้วลืมเอาบอบบี้พิน
อันนี้
<laughs> ลืมเอาบอบบี้พินมา มีบ่
มัน ผมเนี่ย
สั่งได้บ่
สร้างกันนี่บ่ล่ะ
สั่งเลยใครใครรวยอ่ะสั่งเลย
ใครมีข้อเยอะๆสั่งเลย
หมดแล้ว
ล็อกปิกล็อกปิกล็อกปิกสร้างแล้วสร้างแล้วเดี๋ยวรอมารอมา
ไอ้เหี้ย
สักพักแอดมินบอกเอ้าสั่งในนี้กันเลยเหรอครับ
อ๋อผมไม่มีครับมันจำเป็น
เนี่ย lockpick มันแต่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเรามาส่งกัน
เต้สั่งอันไหนเนี่ยอันสีแดงเหรอ lockpick advanced นะ
มันต้องหนึ่ง ตรงท้าย19อ่ะอันนี้12เดี๋ยวรอมาส่งก่อน
อ่ะสั่ง advance เลยเตะ
เออเฮ้ยเดียว
ไปมายัง advance อ่ะ
เอามันคือข้ามกูวะ มันคือ3127เลยวะ
รอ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 ไอ้เหี้ยซอมบี้กูมาแน่เลย
แล้วก็ 11319 นี่ได้ออกมาละ
I want to remind everyone that the
นี่มาแล้ว 19
Toolbox
เดี๋ยวนี่มาแล้วนี่ออกมาแล้วมาแล้ว
จำนวน 10เซตเตะ
can be found in our store.
ตรงนี้ตรงนี้
ผีลงผีลงแทงแทงเอาแทงเอา
Order yours now.
มันติดบั๊กมัน
They say the
อ๋อ
ติดบั๊กติดบั๊ก
more the merrier.
ตรงประตูตรงประตูเห็นบ่
So let's make it a party.
อะไร หน่อย
ฮะไหนวะ
นี่เด้นี่
หยิบให้เพื่อนไหม
อ๋ออ๋อได้ละเห็นละเห็นละ
ยิบไม่ได้
วิเฮียยิบบ่ได้
ได้บ่ แอดมินอีกที
ไหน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 
เดี๋ยวว่าทีลงๆดีกว่าเดี๋ยวสั่งเองว่าเป็นยังดอกเดี๋ยวสั่งเอง
อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวหยิบให้ไหน
ที่นี้ตรงประตู ตรงประตูมีบ่ได้ แม่งบั๊กหาพองของมัน
ห้าสี่
ไอเราก็รีบ
ห้าสี่อ๋อมาแล้วมาแล้วได้ละ โคตรจังไรอ่ะไอ้เหี้ยสั่ง <laughs> สั่ง lockpick ในคิวบ็อกอะ
อะไรเนี่ย กูได้เฮ็ดแล้วนอกจากเฮานี่ ล็อกทองขอเปิดดูนะพี่มันจะได้กล่องอะไร
มันได้ชิ้นส่วนซีโฟ ไม่ได้ชิ้นส่วนซีโฟเลย
ผมไม่ได้ ดีละเอามา แม่งเงินกู เหลือ9,700อะ9,200อะแม่ง
อ่ะไปเบิ้งได้ยังเบิ้งเอารถ
เปิดเป็นยังไง
ฮะ
ได้ยัง
ไม่ได้เลยเลย
ฮะ
เอ้าเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
กูก็ได้เล็กอะ เล็กชิ้นเดียวอะ
อะคิวบ็อกเฮียอะไรเนี่ย
ชื่อบอกล่างเหรอ
คิวบ็อกลาง what the fuck
บ่แม่นบ่แม่น ล้างคือล้างบ่สะอาดเนาะมีเศษเหล็กนำ
โอ้ยด่า
โอ้ยมีแรงไขเลยอ่ะ
โอ้ดาบ เดี๋ยวขอรุดขอรุด
โอ้เก็บให้
โอ้โห
กระเป๋าเยอะ
เอาไปเลยเก็บเก็บรถไหมกะเก็บรถเก็บรถ เดี๋ยวเอาในห้องนี้ก็ได้หรอก
Prisoner safety
ห้องให้พี่วิทย์เปิดอะ
ผีลงผีลง
standard we care for deeply in Tech 1. It's getting a bit boring.
อันนี้ปลดล็อกแล้ว
Here, have a bit of entertainment.
ล้างเข้าไหมกะ
ยังก็
อันนี้ปลดล็อกแล้วอุ้ยเชี่ยผีผีผี
พอเลย ออกออกออก ชิบหายละลืมไป เฮ้ยมันตีไม่โดนปะ เอา
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย ได้ยัง
นี่เดี๋ยวเอ้าพาชีโฟทำไมมาอยู่ของล็อกเงินนะ <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
เอารุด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 
เอาสู้เก็บพร้อมกันอีกแล้ว
อ้าว เด็กพร้อมกันมึง ไม่รู้นะใครเด็กไม่รู้นะ
พี่รุดสิพี่
เอามาเบิ่งห้องนี้แล้วกันนี่ห้องนี้ปลดล็อกแล้ว
รุดบ่ฮัลโหล รุดรุดรุดกันบ่นี่
<laughs> มาหลุด
บ่หลุดบ่หลุดเก็บพร้อมกันนะมันเลยหลุด
โอเคโอเค
นี่ปลดล็อกแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยค้างเตะให้หน่อยเตะให้หน่อย เตะให้หน่อยเตะให้หน่อย
เอา ชิบหายละ
เตะให้หน่อยมันค้าง
หายัง
เออ
มันนี่นี่
ค้างอีกแล้วอ๋อยัง
มันปิงมันปิง
พา98ป่ะ
โอ้
เก็บไปเลย เออ
อุ้ยเยสเอเอสว้าวไอ้สัตว์ ขอแล้วกันนะนี้
เอาเลย
เอาเลยแล้วแปม
ฮะอ๋อตกใจนึกว่าขากระเพก
ต้องเข้าเซิร์ฟดังดูหน่อย
อย่าเก็บอย่าเก็บไปเอาไปแต่ VSS อาจิเรียนนะ
เฮ้ย เฮ้ย ซอยเน
ข้างเดียว
เออ
เล่นเลยเท่าไหร่
เหลือแล้ว82โอ้โหไอ้เหี้ยกระเพกเลย
เป็นไปเลยเก็บของให้
ไปเบิ้ง ขากระแปด
เก็บเก็บ
ขาเก้าแปดได้สโคป ZF39
ว่าหมดแล้วจริงคือบอกนี่คือหน่อยค่ะ
I want to inform everyone that we are upgrading Evil
ผี ลงผีลง
เหลือห้องใดนี่พี่วิทย์
เปิดแล้วดูทุกห้องแล้ว
and training. They say the more the merrier.
ว่าบ่
ของไม่ค่อยดี ว่ะ
So let's make it a party.
แต่ว่าได้เสร็จแอดวาวอยู่ก็โอเคละ ไปออกไปเลยบ่ได้มีคนดักนะ
ว่า
หรือจะวาบดีเลย
ว่าว่าว่าดีว่า ว่าว่าว่านี้ดีกว่า แต่โพซีสองดีกว่าปะ
C2โอเค
อ่า
ฮ่าฮ่าวิธีลงคิวบ็อกแบบชาญฉลาด อ่ะเดี๋ยวเปิดให้น้ำ
โอ้โห
Seconds left.
เอ้ามันมีน้ำออกน้ำเตี๋ย พักกันวาบนี้ยังไง
เดี๋ยวดิ
โอ้ย รอดปลอดภัยนะโอ้ขอบคุณที่ต้อนรับครับ
อันนี้มันหยุดหมุนอีกวัน